หลุด
อ้า
MPJ 12 ตูมเรียบร้อยครับ
ว โอ้โฮ
เป็น 61 เอ้ามั่วอีก
อ้าวไปอีกไม่นะ
เอ้าโยน ลงอีก โอ้โห
จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถดูเกม NBA แล้วก็เชียร์ไปพร้อมๆกับเพื่อน
มันแน่นอน
เตรียมพบกับ NBA Payback Official Partner ของ NBA เป็นแพลตฟอร์มที่จะทำให้ทุกคนได้ดูเกม NBA พร้อมฟังการพากย์ไทยของพวกเราทั้งสองคน
เพื่อนๆสามารถร่วมเชียร์และก็ร่วมพูดคุยกันแบบสดๆเพราะความสนุกของการรับชมกีฬาก็คือการได้รับชมไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น เพียงคลิกลิงก์ที่โปรไฟล์สมัครเป็นสมาชิกของช่อง 23 Mania แล้วก็รอการถ่ายทอดสดเกมตามตารางที่กำหนดไว้ เท่านี้เองค่ะ เพื่อนๆก็สามารถดูเกมไปพร้อมกับพวกเราแล้ว อย่ารอช้าคลิกที่โปรไฟล์สมัครเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อย่ารอช้าคลิกที่โปรไฟล์สมัครเลยสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะเป็นตัวกันเป็นเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่วันนี้เข้ามาร่วมเชียร์ร่วมลุ้นกันใน Playback วันนี้แอดมินตูนพลาดไปไม่เป็นไรพรุ่งนี้เอาใหม่ค่ะ เจอกันนะคะเพื่อน7โมงครึ่งเดว n เกสเจอกับ T-Wolf รับรองความมันเนี่ย5ดาวแน่นอนค่ะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้โหลด Payback เก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือนะคะ ตูนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกด้านล่าง แล้วก็ขอฝากสปอนเซอร์ของพวกเราค่ะ อีกเจ้าหนึ่งนะคะ Hoop Station ค่ะ โค้ดส่วนลดของ 23 Mania ในเดือนนี้นะคะ นั่นก็คือ Hoop 23DV ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อเลยนะคะสำหรับการสั่งซื้อออนไลน์ถ้าหากเป็นสินค้าราคาปกติเนี่ยรับส่วนลดอีก 10%ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เกมในวันนี้เรามาติดตามชมข่าวข่าวรอบลีกกันก่อนเลยค่ะ เริ่มกันที่ข่าวดีของแฟนๆวินส์คาร์เตอร์ค่ะ
ครับบรุกลินเนสได้มีการประกาศ retire หมายเลข 15 ให้กับวินส์คาร์เตอร์ในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้ นั่นหมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับบรุกลินเนสจะไม่มีนักกีฬาคนไหนได้ใส่หมายเลข 15 อีกต่อไป ในปีนี้นี่ถือว่าเป็นปีทองของวินส์คาร์เตอร์เลยนะครับ แม้ว่าจะ retire ไปแล้วก็ตาม ตัวของเขาได้รับเข้าสู่ Hall of Fame Class ปี 2024 ไม่พอยังได้ retire หมายเลข 15 อีกด้วย ตัวของเขาอยู่กับทีมมา 4 ฤดูกาลครึ่งนะครับตั้งแต่ในสมัยที่ทีมใช้ชื่อว่า New Jersey Nets มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มระดับ 23.6 แต้มต่อเกม แถมยังทำสถิติทำแต้มมากที่สุดของทีมในฤดูกาลเดียวนะครับ นั่นคือ 2,070 แต้ม ในปีฤดูกาล 2006-2007 เขาจะเป็นนักกีฬาคนที่ 7 ในประวัติศาสตร์ของทีม ที่ได้รับการ retire หมายเลขเสื้อต่อจากเจสันคิดนะครับ บัดนี้ทั้ง 2 คนก็ขึ้นไปอยู่บนขื่อหลังคานะครับ หมายเลขเสื้อของ 2 คนนี้จะไม่มีใครใส่อีกต่อไป 2 คนนี้ในสมัยนั้นก็ทำให้นิวเจอร์ซีย์เน็ตเนี่ยเป็นทีมที่ดูสนุกมากๆเลยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับวินส์คาร์เตอร์อีกครั้งหนึ่ง
เรามาเข้าสู่เกมแรกของวันกันค่ะ เริ่มกันที่ Cleveland Cavaliers เจอกับ Boston Celtics นะคะ ก่อนเกมเนี่ยแฟนๆของ Cleveland Cavaliers พวกเขาก็ทำใจนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่มีผู้เล่นตัวหลักถึง 3 คน ไม่มีทั้งโดโนแวนมิเชล ไม่มีจาเรตแอลเลนและยังไม่พอไม่มีคาริสเลเวิร์ดอีก แต่ว่าพอเข้าสู่เกมค่ะ Cleveland นั้นสู้ได้ดีผิดคาดมากๆ เพราะว่าพวกเขาได้เกมที่ดีของเอเวนโมบลีเก็บแต้มวงใน แล้วก็ได้มาคัสมอริสจากทัพสำรองทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเกาะแต้มสู้กับ Celtics ไปได้ แต่สุดท้ายก็ไม่ไหวอยู่ดีนะคะ Celtics เนี่ยมาเร่งเครื่องในช่วงท้ายเกมแล้ว Cleveland ก็มาหลุดในช่วงท้าย ทั้ง tatum เดริกไวท์ค่ะ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอัลฮอร์ฟอร์ดทั้งยิง 3 ทั้ง rebound สุดยอดมาก ๆ แล้ววันนี้ Celtics ก็สามารถเอาชนะไปได้ 113-98 ปิดซีรีส์ชนะไป 4-1 ค่ะคลีฟแลนด์เนี่ยพวกเขาก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วจริงๆแต่แบบด้วยรูปทีมต่างๆนานาแล้วไม่ไหวอ่ะ
จริงครับ ครับไม่ไหวจริงๆครับอย่างที่แอดมินตูนพูดพอเห็นเกมนี้ของ Cleveland Cavaliers ย้อนกลับไปคล้ายๆกับ Miami Heat นะ
อืมจริง ค่ะ
Miami Heat เนี่ยก็ขาดจิมมี่บัตเลอร์ขาดเทอร์รี่โรเชียแล้วก็ขาดไฮเม่ฮาเคสจูเนียร์ในเกมปิดซีรีส์แบบเดียวกันเลยครับแม้ว่าคนที่เหลืออื่นๆจะพยายามยังไงดีแค่ไหนก็ไม่ไหวอยู่ดีและเพื่อนๆลองดูนะครับการที่ขาดไป3คนอย่างที่แอดมินตูนพูดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโดโนแวนมิเชลคาริสเลเวิร์หรือว่าจะเป็นแจเรตอาเลนนี่คือ3จาก4คนที่ทำแต้มหลักให้กับทางทีมนะครับวันนี้เหลืออยู่เพียงแค่คนเดียวในสนามนั่นคือดาเลสกาแลนแต่ดาเลสกาแลนก็ยังคงมีฟอร์มที่น่าผิดหวังนะครับเล่นไม่สมกับเป็นอดีตออลสตาร์ว่าจะเป็นการยิง2โดยเฉพาะอย่างยิ่ง3คะแนนวันนี้แย่มากๆเลยมันก็เลยยิ่งทำให้ทีมพลังในการต่อสู้ค่อนข้างหายไปอย่างที่บอกครับว่าวันนี้ได้เกมชั้นยอดของเอเวนโมบรีวันนี้ทำไปถึง33แต้มนี่ถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตเพลย์ออฟของตัวเขาเรียกว่าส่งท้ายฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับจบฤดูกาลนี้อย่างที่บอกว่าเอเวนโมบรีมีสิทธิ์เจรจาต่อสัญญากับทีมออกไปโดยผลงานแบบนี้ก็น่าจะได้รับสัญญาที่น่าพอใจและอีกคนหนึ่งครับที่ทำได้ดีก้าวขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเชื่อนั่นคือมาคัสมอริสวันนี้ทำไปถึง25แต้มนะครับด้วยการยิง3คะแนนลงไปถึง5ลูกมันก็เลยทำให้เกมเนี่ยค่อนข้างสูสีเกาะแต้มได้ดีกว่าที่คาดคิดเยอะเลยแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวอย่างที่บอกนะครับเพราะว่าคนอื่นๆไม่มีอะไรโดดเด่นเลยครับหลังจากจบฤดูกาลเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆจับตาดูคลิปแลนด์คาเวียสดีๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขามาถึงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อกับโดโนแวนมิเชลตัวของโดโนแวนมิเชลจบฤดูกาลนี้ช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเจรจาขยายสัญญาออกไปนะครับหรือว่าต่อสัญญากับทีมออกไปถ้าเกิดยังคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยนี่แหละครับเป็นจุดที่น่าสนใจว่าทีมจะเอายังไงจะมีการเทรดเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดจบฤดูกาลหน้าปุ๊บเนี่ยจะเข้าสู่
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม นะคะ
player option ของโดโนแวนมิเชลแต่ถ้าเกิดเขาเลือกเป็น free agent และจากทีมไปแบบนั้นไม่ได้อะไรกลับมาเลยดังนั้นเราต้องมาจับตาดูกันนะครับเพราะว่าจนถึงตอนนี้ตัวของโดโนแวนมิเชลเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าตั้งใจที่จะอยู่กับทีมต่อหรือเปล่าหรือว่าต้องการจะบอกให้ทีมเทรดตัวของเขาออกไปยังไม่มีอะไรชี้วัดออกมาได้เลยในส่วนของ
อืม
JB Bickerstaff หัวหน้าโค้ชของพวกเขาหลังจากจบเกมเนี่ยก็ชื่นชมหัวใจการต่อสู้ให้กับลูกทีมทุกคนนะครับไม่ได้แตกต่างจากในเกมที่ผ่านมาเพียงแต่ว่าตัวของเขาเองเนี่ยอนาคตการเป็นหัวหน้าโค้ชที่นี่เนี่ยก็ยังคงแกว่งๆอยู่เพราะว่าผลงานตลอด4ปีที่ผ่านมาก็ยังไม่ถือกับอยู่ในจุดที่ทางทีมต้องการผลงานดีขึ้นลงดีขึ้นลงแบบนี้ตลอดเลยนะครับนี่คือ
อืม ค่ะ
Cleveland Cavaliers ดังนั้นก็ต้องมาจับตาดูกันต่อสำหรับแฟนๆทีมแตกต่างกับทาง Boston Celtics มากๆเลยนะครับทีมของพวกเขาแข็งแกร่งและก็ดีอย่างต่อเนื่องเกมวันนี้เนี่ยเล่นไปเล่นไปต่อให้สูสียังไงก็ตามนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยแฟนๆก็คิดอยู่แล้วว่าเซลติกส์ยังไงก็ชนะและก็เป็นแบบนั้นจริงๆนี่ถือว่าเป็นการเข้าสู่นัดชิงสาย3ปีติดต่อกันและในช่วง8ปีหลังสุดเข้าสู่นัดชิงสายได้ถึง6ครั้งนี่คือความยอดเยี่ยมของเซลติกส์เจสัน
อืม
tatum วันนี้25แต้ม10 rebound 9 แอสซิสต์
อืม
turnover ไปเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วก็ยังมีการยิง3คะแนนอีก4ลูกไปไปมามาฟอร์มที่ดูเหมือนจะติดติดขัดขัดยิงไม่ค่อยดีทำแต้มไม่ค่อยเดินตัวของเจสัน
อืม
tatum ก็ยังคงเป็นนักกีฬาที่ทำแต้มมากที่สุด rebound มากที่สุดแอสซิสต์มากที่สุดของเซลติกส์ในเพลย์ออฟอยู่ดีซีรีส์นี้ทำค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 26.8 แต้ม 10.4 rebound แล้วก็ 6.2 แอสซิสต์นี่ขนาดผลงานดีขนาดนี้ยังมีเสียงวิจารณ์เต็มไปหมดเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกภาพรวมว่าตอนนี้เจสัน
ค่ะ
tatum เข้าที่ขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิดการยิง3คะแนนเข้าฝักเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โห หยุดเจสัน tatum ยากครับและคนอื่นๆในวันนี้ก็มาดีเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างจูรูฮอลิเดย์เดอริกไวท์สองคนนี้ก็ก้าวขึ้นมาเสริมงานในวันที่เจเรนบราวน์ไม่ค่อยร้อนแรงไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับและที่สำคัญไม่พูดถึงไม่ได้ครับวันนี้ฟอร์มที่ดูดีโดดเด่นที่สุดก็คืออัลฮอร์เฟิร์ดพี่ใหญ่ของทีมครับนักกีฬาที่อายุมากที่สุดในเพลย์ออฟที่เหลืออยู่วันนี้เขาลงมาในสนามแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าต้องการปิดซีรีส์ไม่ต้องการให้ซีรีส์นี้ยืดเยื้อออกไปอีกวันนี้จัดไปถึง22แต้ม15
อืม ค่ะ อืม
rebound 5 แอสซิสต์บล็อกอีก3ครั้งยิง3คะแนนลงไป6 ลูกเรียกว่าครบเครื่องเกินจริงมากๆนะครับสำหรับอัลฮอร์เฟิร์ดและด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมในวันนี้ของอัลฮอร์เฟิร์ดทำให้เขากลายเป็น3คนสุดท้ายในปัจจุบันที่มีเกมระดับอย่างน้อย20แต้ม15
อืม อืม
rebound 5 แอสซิสต์ด้วยการยิง3 คะแนนลงไป5ลูกอีก2คนก่อนหน้านี้ก็คือรัสเซลเวสต์บรูกปี
อืม
2018 แล้วก็มาเป็นสเตฟเฟนเคอรีในปี 2019 นะครับก่อนที่จะมาเป็นอัลฮอร์เฟิร์ดในวันนี้แต่ใครจะเชื่อว่านักกีฬาอายุ 37 ปีนะครับนี่คือนักกีฬาที่อายุมากที่สุดในเพลย์ออฟปีนี้ที่หลงเหลืออยู่
อืม
ยังมีผลงานได้ขนาดนี้หลังจะจบเกมการแข่งขันอัลฮอร์เฟิร์ดเนี่ยแทบจะไม่ได้พูดถึงผลงานของตัวเองเลยนะครับมีแต่ยกย่องชื่นชม 2J ของทีมครับเจสัน tatum กับเจเรนบราวน์เขาบอกว่าเขาภูมิใจ 2 คนนี้มากๆเลยนะครับทั้ง 2 คนเนี่ยตั้งใจซ้อมตั้งใจเล่นทุกอย่างกลบเสียงวิจารณ์ไม่ว่าจะมีเสียงวิจารณ์แบบไหนไม่ว่าคู่แข่งจะมาไม้ไหนก็ตามนะครับ2คนนี้เจออะไรก็สามารถคว้าชัยชนะได้หมดนี่คือสิ่งที่ตัวของอัลฮอร์เฟิร์ดเขาออกมาพูดถึง
อืม
2J
ต้องภูมิใจจริงๆค่ะเพราะว่าทั้ง2เจมีผลงานที่ดีมากเลยนะคะ ครั้งนี้ค่ะเป็นนัดชิงสายครั้งที่ 6 ของเจเรนบราวน์แล้วก็ครั้งที่ 5 ของเจสัน tatum และตอนนี้ค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ ไปรอผู้ชนะระหว่างนิวยอร์กนิกส์กับอินเดียนาเพเซอร์ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีไปถึงเกม 7 หรือเปล่า กว่าจะเข้าไปเจอบอสตันเซลติกส์โอ้โห กรอบนอกนุ่มในน่วมไปเลยแล้วเซลติกอย่าลืมนะคะเพื่อนๆเขาจะได้คริสแตปปอซิงกิสกลับมาในนัดชิงสายอีก
จริงครับ
เป็นนัดชิงสายที่ตุนดูแล้วแบบสงสารคู่แข่งจริงที่จะต้องไปเจอค่ะ
จริง
เราไปต่อกันที่คู่สุดมัน Dallas Mavericks ไปเยือน OKC Thunder สำหรับวันนี้ทาง OKC Thunder มีการปรับเปลี่ยนนะคะ ให้ไอเซ่โจมาเป็นตัวจริงแทนจอชกิดดีช่วง quarter แรกทั้ง 2 ทีมทำได้ดีมากสู้กันได้ดีค่ะ บทบี้กันสนุก แต่พอเข้าสู่ quarter ที่ 2 สิคะเกมของ OKC เนี่ยก็ตื้อไป เมื่อไม่มีเพื่อนในทีมนะคะ สามารถก้าวขึ้นมาช่วย SGA ทำแต้มได้เลย Dallas Mavericks นอกจากจะได้ความแรงของ luka แล้วยังไม่พอค่ะ แถมมีเดริกโจนจูเนียร์ทั้งยิง 3 ทั้งยัดห่วง จบครึ่งแรกดัลลัสนำกว่า 10 แต้ม เข้าสู่ครึ่งหลังเกมของดัลลัสยังไม่มีแผ่วรักษาการนำระดับ 10-15 แต้มได้ตลอด แม้ใน quarter สุดท้ายเชพยายามเร่งเครื่องเพื่อนพยายามก้าวขึ้นมาช่วยทำแต้ม แต่ก็ผิดพลาดเยอะมันช้าแล้วก็ไม่มากพอเลยนะคะดัลลัสมาดีจริงๆค่ะ วันนี้กด OKC อยู่เอาชนะไปได้ 104-92 ขึ้นนำซีรีส์ 3-2 OKC ในวันนี้เกมไม่ดีไม่ไหลลื่นเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยไม่สามารถก้าวขึ้นมาช่วยเชได้เลยนะคะ
จริงครับ คือจริงๆในเกมวันนี้ OKC Thunder ก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับ
อืม
มาร์คแดกโนดหัวหน้าโค้ชของพวกเขาโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีฤดูกาลนี้ก็พยายามปรับเปลี่ยน วันนี้เอาไอเซโจลงมาแทนนะครับเพื่อต้องการที่จะแก้เกมบุกครับตั้งแต่เปิดเกมมาเนี่ยต้องการให้เกมบุกต่อเนื่อง
อือฮึ
แล้วก็มีความไหลลื่น ตอนแรกๆก็ยังพอโอเคนะครับแต่พอเกมดำเนินต่อไปเรื่อยๆ
อือฮึ
มันก็ยังไม่ดีขนาดนั้นเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ในเกมวันนี้เล่นยากมากๆครับการเล่นเกมรับของดัลลัสแมฟเวริกส์วันนี้พยายามบีบให้เชเล่นยากที่สุดแต่ตัวของเขาก็ยังคงแสดงศักยภาพนะครับการเป็น1ใน 3 ผู้เล่นที่ลุ้น MVP 3 คนสุดท้ายเนี่ยมันยอดเยี่ยมขนาดไหน เชวันนี้ทำไป 30 แต้ม
อืม
6 rebound 8 assist นะครับขโมยอีก 2 ครั้ง การยิงทั้ง 2 และก็ 3 คะแนนเนี่ยระดับ 50%นี่คือความยอดเยี่ยมของเช แต่เชคนเดียวไม่พอจริงๆนะครับคนอื่นๆในวันนี้เนี่ยทำไม่ดีเลย เพื่อนๆลองดูนะครับวันนี้เช 30 แต้มเท่ากับว่าคนอื่นๆที่เหลืออยู่เนี่ยวันนี้ทำรวมกันได้อีก
อือฮึ
62 แต้ม แต่ 62 แต้มเนี่ยมันเป็นแต้มที่ไม่มีประสิทธิภาพเลยนะครับ มาจากการยิง field goal ระดับ 38% 37 38% การยิง 3 ก็อยู่ที่ 22% เท่านั้นเอง
อือฮึ
มันก็เลยไม่มีประสิทธิภาพและก็ไม่ดีมากพอ แม้ว่าทั้งเจดับเชตโฮมเกนรวมไปถึงลูดอสจะอยู่ในสนามพร้อมๆกันก็ตามนะครับ แต่ทั้ง 3 คนก็ยังไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นมาเสริมงานให้กับทางเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ได้เหมือนในเกมที่ผ่านมา เกมในวันนี้ถือว่าเป็นเกมแรกของซีรีส์เลยนะครับที่เชไม่สามารถเป็นคนที่ทำแต้มมากที่สุดของการแข่งขัน วันนี้เขาเป็นรอง luka แม้ว่า quarter ที่ 3 เชคนเดียวจะกดถึง 14 แต้มก็ตาม
อืม
แต่จบ quarter ทีมก็ยังตามระดับ 12 แต้ม พอเข้าสู่ quarter สุดท้ายก็โดนหนีห่างไปบางช่วงใน 18 แต้ม ไล่ยังไงก็ไล่ไม่ทันจริงๆครับ แตกต่างจากในเกมที่ผ่านมา ที่เพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยก้าวขึ้นมาเสริมงานได้ทันเวลาวันนี้ไม่ทันจริงๆ
ค่ะ อืม
ไล่เข้ามาได้ใกล้ที่สุดในช่วงท้ายก็คือ 7 แต้มนะครับทำให้แฟนๆของ
อือฮึ
OKC รวมไปถึงแอดมินตูนเนี่ยเสียงดังขึ้นมาหน่อย
มีหวัง
แต่ทางดัลลัสก็เอาคืนได้หมดเลยนะครับ
มีหวัง
วันนี้เห็นแล้วก็สงสารแอดมินตูนนะครับ แต่ว่าก็ต้องให้โอกาสในการเรียนรู้ของตัวเขา
โอ้โฮ
จะต้องเรียนรู้ในการเจ็บปวดต่อไปแพ้ เวลาเชียร์ที่ทีมตัวเองแล้วมันแพ้เนี่ยมันจะเจ็บปวดมากๆเลย วันนี้ก็สงสารแอดมินตูนไปนะครับ OKC ยิง 3 คะแนนไม่ดีมากพอ การเล่นเกมรับวงในก็เบรกไม่อยู่ และที่สำคัญวันนี้ rebound สู้ไม่ได้ครับ ก็เรียบร้อยเลย
วันนี้ยอมจริงอ่ะมิเน่ทางดัลลัสเนี่ยมาดีมากๆพยายามเชียร์แล้วโหแต่เชียร์ไม่ขึ้นจริงๆเชียร์ขึ้นอยู่คนเดียวเนี่ยมีเชคนเดียวคนอื่นไม่มาเลยจริง
คือจริงๆ story ของซีรีส์นี้เนี่ยนะครับ ชัยชนะแต่ละเกมที่ทั้ง2ทีมได้มาเนี่ยคล้ายๆกันหมดเลย
ๆค่ะ
คือโอเคทุกคนรู้ดีว่าเชเนี่ยคือนักกีฬาอันดับหนึ่งของ OKC ในขณะที่
อือหือ
luka เนี่ยคือนักกีฬาอันดับหนึ่งของทาง Mavs ตลอดซีรีส์ไม่รวมเกมวันนี้นะตลอดทั้ง 4 เกมที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเชดูดีกว่า luka หมดเลย
จริง
จะมีเพียงแค่เกมวันนี้เนี่ยที่ตัวของ luka ก้าวขึ้นมาแล้วก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุด
เออในส่วนนี้ตุนเห็นด้วยเพราะว่าในเกมแรกอะที่เราพากย์ไทยนะคะใน Playback เราก็ยังคุยกันเลยว่าใครคือนักกีฬาที่ดีที่สุดในเกมเราว่าเป็น luka แต่ว่าพอเวลาเกมมันเดินต่อไปจริงๆแล้วเนี่ยเกม 1 เกม 2 เกม 3 เกม 4 เราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเชแต่ว่าวันนี้ luka แสดงให้เห็นว่าเขานี่แหละประท้วงบัลลังก์คืนจริงๆ
แต่นั่นไม่ใช่ปัจจัยหลักปัจจัยเดียวนะครับที่ทำให้แต่ละทีมสามารถคว้าชัยชนะมาได้ในช่วง 4 เกมที่ผ่านมา ปัจจัยหลักๆที่เกิดขึ้นก็คือผู้เล่นตัวเสริมอื่นๆครับสามารถก้าวขึ้นมาเสริมนักกีฬาอันดับหนึ่งของทีม ทีมไหนทำได้ดีกว่ากันทีมนั้นคว้าชัยชนะ
อืม
และวันนี้ก็เป็นทีของ Dallas Mavericks เพื่อนๆลองดูผลงานของ luka นะครับวันนี้เนี่ยเราเห็นเลยว่าการยิง 3 คะแนนที่แย่ๆก่อนหน้านี้ วันนี้ก็ดีเหลือเกินลูกไกลๆลูกยากๆ
อืม
luka เนี่ยจัดให้หมดเลย การจ่ายให้กับเพื่อนเทพๆทั้งนั้นเลยนะครับจ่ายข้ามมาเนี่ยยิงโล่งๆหลายต่อหลายครั้งก็ยิงลง พอยิงลงปุ๊บ assist เนี่ยขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาเลย rebound ก็ทำได้ดีตั้งแต่เปิดเกม วันนี้ครบเครื่องมากๆครับจัดไปถึง 31 แต้ม 10 rebound 11 assist ด้วยการยิง field goal 54%ในซีรีส์นี้เนี่ยค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของ luka อยู่ที่ 22 แต้มต่อเกมนะครับการยิง field goal ก็ 39%เท่านั้นเอง วันนี้ได้เหมือนปลดปล่อยจริง ๆ และพอ luka เดินเครื่องได้ดีไม่พอครับ คนอื่นๆก้าวขึ้นมา วันนี้เนี่ย PJ วอชิงตันมีปัญหาการฟาวล์
อืม
แต่พอกลับมาก็จัด double double นะครับ 10 แต้ม 10 rebound ไครีเออร์วิงวันนี้ช่วงครึ่งแรกกระตือรือร้นหน่อย แม้ว่าจบเกมในวันนี้แต้มอาจจะไม่เยอะอย่างที่คาดหวังก็ตามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้ที่โดดเด่นก้าวขึ้นมาเสริมงานก็คือเดริกโจนส์จูเนียร์เนี่ยแหละ วันนี้ในช่วงแรกเนี่ยยิง 3 คะแนนไม่พลาดเลยนะครับ 3 ลูกติด จบเกมในวันนี้ 19 แต้มครับ ถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดของตัวเขาในเพลย์ออฟ เราเห็นจังหวะกระโดดขึ้นมาปิดแต้มรับการส่งของ luka งามๆหลายต่อหลายครั้งมากๆเลยนะครับ
อืม
จังหวะบล็อกขโมยไปปุ๊บก็กระโดด take off ยัดห่วง 2 มือตุ้มอย่างแรงเลยสะใจมากๆเลยแดเนียลแกฟเฟิร์ดกับเดริกไลฟ์ลี the second นะครับสองคนนี้ก็ยังคงเป็น combination ที่ดี
อืม
คนหนึ่งลงมาเป็นตัวจริง อีกคนหนึ่งลงมาเป็นตัวสำรองก็ทดแทนกันได้ดีมากๆเลย โดยเฉพาะเดริกไลฟ์ลีเด็กคนนี้มีของนะครับผลงานเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าเชตโฮมเกรนเลย วันนี้จัดไป 11 แต้ม 10 rebound ที่สำคัญคือการยิงลูกโทษ จริง ๆ แล้วตัวของเขายิงลูกโทษไม่ค่อยดีนะครับอยู่ที่ระดับ 60%แต่หลังจากที่โดนแฮกกับไลฟ์ลีนะครับตัวของเขาก็เน้นการยิงลูกโทษ โดยเฉพาะในเกมวันนี้เนี่ยครับยิงลูกโทษลงระดับ
อืม
83%นี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆสำหรับ rookie
พยายามเต็มที่แล้วจริงๆค่ะอืม
ใช่ ก่อนหน้านี้เราเคยบอกนะครับ ยามใดก็ตามที่ตัวของ luka เนี่ยสามารถทำ triple double ผลงานของทีมไม่ค่อยดี วันนี้ก็จัด triple double ครั้งที่ 6 ของตัวเองอย่างที่บอก ทีมเนี่ยชนะ 3 แพ้ 3 นะครับในเพลย์ออฟยามที่ตัวของ luka เขาทำ triple double ได้ แต่ความพิเศษในวันนี้มันมีเพิ่มอีกนิดหนึ่งครับนั่นคือเกมในวันนี้เนี่ยเป็นการทำ 30 แต้ม triple double ครั้งที่ 3 ของตัวเขา ซึ่งกลายเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์นะครับสำหรับนักกีฬาที่อายุอยู่ในช่วง
อืม
25 ปีหรือว่าน้อยกว่า เทียบเท่ากับเลบรอนเจมส์เป็นรองเพียงแค่คนเดียวครับ นั่นคือออสการ์โรเบิร์ตสันที่ทำเอาไว้ 7 ครั้ง หลังจะจบเกมการแข่งขันตัวของ luka เขาก็ออกมาบอกนะครับว่าในเกมวันนี้เนี่ยตัวของเขาโฟกัสกับการเล่นมากเลยครับไม่ได้สนใจการตัดสินของกรรมการที่มันขัดใจกับตัวเขา
อืม
วันนี้ไม่มาเรียกร้องการตัดสินของกรรมการแต่อย่างใดครับโฟกัสกับเกมบาสที่เขารัก แล้วก็อยู่ในสไตล์ของตัวเองนะครับก็คือเล่นไปยิ้มไป และวันนี้ผลงานร้อนแรงจริงๆ พร้อมกับชื่นชมเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับ บอกว่าทีมนี้ของพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่พิเศษเหลือเกิน และบัดนี้ก็สามารถทำสำเร็จครับไปปล้นชัยชนะในบ้านของ OKC Thunder สำเร็จ
แต่จริงๆนะคะเกมวันนี้ค่ะตูนดูอยู่ตูนก็รู้สึกว่า luka เล่นแบบมีความสุขอะวันนี้ถึงแม้ว่าจะโดนเป่าฟาวก็ไม่มีหงุดหงิดนะคะ มียกมือแบบอ่ะใช่ฟาวฟาวจริงๆเรื่องจริง
ใช่ใช่ผมฟาว
จานเป่าดีมากทำได้ดีมากๆอะ luka ลูกยากๆ assist ให้กับเพื่อนทำได้หมด และยังไม่พอความทุ่มเทในการเล่นเกมรับวันนี้เนี่ยเอาใจไปเต็มๆ หลังจากจบเกม luka ยังมาให้สัมภาษณ์แบบหยอกนักข่าวเลยว่าเขาเนี่ยในฤดูกาลหน้า aim ไว้นะว่าอยากจะติด All Defensive Team ด้วยซ้ำไปค่ะ เรามารอติดตามชมกันสำหรับเกม 6 ของคู่นี้เช้าวันอาทิตย์ 7 โมงครึ่งห้ามพลาดแล้วก็เจอกันใน Playback นะคะ วันพรุ่งนี้ 7 โมงครึ่งค่ะเพื่อนๆ T-Wolf เจอกับ Nuggets มาช่วยกันลุ้นค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ NBA คือทีเด็ดของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้ลุ้นต่อยังไม่ยอมแพ้